ดอกเตอร์เสรีวงษ์มณฑาค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ
ตอนนี้มันก็เป็นกระแสเต็มไปหมดเลยเนาะ กับเรื่องการให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเป็นไทยเนี่ย
อืม โอ้โห นึกว่าอาจารย์จะไม่พูดถึงแล้ว
คือพี่ว่าในแง่ของอ่าการออกเสียงสำเนียงของเธอเนี่ยถือว่าใช้ได้เพราะเป็นนักเรียนนอกนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ แต่ที่แปลกใจก็คือว่าไอ้คำที่เธอพูดเป็นภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่คำที่ยากเลยในการที่จะพูดภาษาอังกฤษ
อ่าใช่
นะคะ
อ่า ค่ะ
อย่างโดยรัฐบาลอย่างเงี้ยมันก็คือ government
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สวก็คือ senators นะคะอะไรอย่างเงี้ย
สวอืม ค่ะ
หรือการจัดตั้งรัฐบาลก็คือ
ค่ะ
set up government อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หรือสามร้อย
อืม
something ก็คือ three hundred something ก็ได้
ค่ะค่ะ
นะคะ หรือว่าพ่อฉันโกงเนี่ยมันก็ cheat หรือ corrupt ก็ได้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
มันมีคำหลายๆคำที่เธอพูดออกมาเนี่ยมันก็น่าแปลกใจว่าทำไมเธอจึง
อืม อืม
ต้องใช้ศัพท์ภาษาไทยเข้าไปตรงนั้น
อืม
อ่าทีนี้ก็ปรากฏว่าคนที่อวยเธอเนี่ย
ค่ะ
ก็ชื่นชมเรื่องสำเนียงซึ่งอันนี้โอเคพี่ถือว่าใช้ได้นะ
อ่า อ่า
เราก็พูดกันตามความเป็นจริงว่าเสียงเธอนั้นดีนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ในขณะเดียวกันก็บอกว่าจะไปสนใจเรื่องของการที่ใช้ภาษาสองภาษา
อื
ให้สนใจเนื้อหามากกว่าอ่ะ
ม อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าเราจะทำตามที่เธอเออที่เขาพูดก็ได้
ค่ะ
ปรากฏพอมาดูเนื้อหามันก็ไม่ใช่จะเรื่องดีนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ
อย่างเช่นที่เธอบอกว่าเธอไม่โกรธที่ว่า my dad was โกงเนี่ยนะคะ
อืม
ไม่ไม่โกรธที่ว่าพ่อโกง มันก็ต้องอ่านระหว่างบรรทัดว่าทำไมเธอถึงไม่โกรธแต่บางคนก็ว่าพ่อเธอโกง
ค่ะ อ่า อืม
มันเป็นไปได้ไหม ว่าเธอเถียงไม่ออก
เอา
แล้วก็ไม่โกรธ ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เพราะจากการบอกพ่อฉันไม่ได้โกงเนี่ยมันก็พูดยากไง
อืม
เพราะเรื่องการโกงของพ่อเธอเนี่ย มันก็ถูกตัดสินโดยศาลไปแล้วใน
ค่ะ
หลายๆกรณี ติดคุกรวมกันตอนนี้ก็สิบปีขึ้น
ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ
และเวลาศาลเขาตัดสินเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตัดสินแบบง่ายๆ
โอ
เขาก็ตัด้สินด้วยการสืบพยานและด้วยการเขียนสำนวนในการตัดสินยาวไม่รู้กี่หน้าอ่านกันไม่รู้กี่ชั่วโมง
ค่ะ อืม อืม
เธอก็ไม่ได้เธอก็ตรงนี้เนี่ยนะ ต่อไปเธอบอกแต่เธอโกรธที่ว่าถ้าหากว่าพรรคเธอได้สามร้อยกว่าเนี่ย
อ่า
ก็จะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ค่ะ
ซึ่งเธอใช้คำว่า disrespectful
อื
disrespectful ก็แปลว่า
ม อืม
ไม่ให้เกียรติกันเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ ทางด้านสวเขาก็ยังไม่ได้แสดงอะไรออกมา
อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เออก็อาจจะมีคนบางคนที่บอกว่าโอ้ถ้าเกิดเป็นองค์อิงเขาไม่ให้เป็นแน่นอนเพราะว่าด้วยประสบการณ์ด้วยวุฒิภาวะอะไรต่างๆนานาเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยถือว่าแย่มากใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ อืม
it's bad it's terrible อีกแย่มากเลยนะครับ
อื ม ค่ะ
แต่เธอควรจะพิจารณาไม่ใช่ว่าเออโกรธที่เขาบอกว่าเธอจะตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
ก็ต้องคิดว่าทำไม ทำไมถ้าเกิดพรรคของเธอเสนอชื่อเธอเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อ่ะ
ทำไมสวเขาถึงจะไม่เอาด้วยล่ะ
อืม
คือแทนที่เราจะไปโกรธเขาเราก็ต้องมานั่งนึกสิว่าเอ๊ะเพราะอะไร นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมว่าในการหาเสียงของเธอเนี่ยทีแรกเธอก็เผลอพูดออกมา ว่าเธอจะพาพ่อกลับบ้าน
โอ้ใช่
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเสียรางวัดไปเยอะแล้วเธอก็รู้ตัว
ค่ะ
ตอนหลังเธอจึงกลับลำ ไม่พูดเรื่องนี้มากแต่พ่อเธอก็พูด
อืม
นะคะ
อืม ค่ะ
บอกว่าจะกลับมาโดยไม่ต้องง้อเรื่องกฎหมงกฎหมายไม่ง้อพรรคไหนอะไรต่างๆทั้งสิ้น ซึ่งตรงนี้ มันเป็นความพลาดของเธอแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าหากว่าคุณทักษิณ กลับเข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ยอมติดคุกเนี่ยบ้านเมืองวุ่นวายอย่างแน่นอน
อืม
เพราะคนที่เขารักความยุติธรรมเขาก็มองว่าอ้าวคนทำผิดแล้วไม่ได้รับโทษเนี่ยมันยังไงกันเหรอ
ค่ะ
เพราะการออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นเนี่ย มันคือต้นเหตุของการที่ประชาชนเป็นล้านล้านออกมาต่อต้านไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเธอจึงรู้ว่าเธอเสียรางวัลและในการที่พูดเรื่องนี้
อืม อืม
ทีนี้ต่อมาเนี่ยในการหาเสียงของเธอเนี่ยอุ้ย เราไม่ได้มีอคตินะ
ค่ะ
วิธีการพูดของเธอเนี่ยมันจะแหลนแจ๋นแจ๋มากเกินไป นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วหลายเรื่องที่เธอพูดเนี่ยนะ เธอพูดในสิ่งที่รัฐบาลนี้ทำเหมือนประหนึ่งว่ารัฐบาลนี้ไม่ทำนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
ทั้งทั้งที่เขาทำ ทำเสร็จแล้วก็มี
ค่ะ
ที่ดำเนินการอยู่ก็มี
ใช่
แต่เธอพูดปานประหนึ่งว่าเขาไม่ทำต้องเลือกพรรคของเธอเข้ามา
อืมอืม
จึงจะมีสิ่งเหล่านี้ทำเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่
แล้วหลายอย่างเธอก็พูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่าทำไมจะเป็นไปไม่ได้เลือกพรรคเธอเข้ามาสิ แล้วเธอจะทำให้เป็นไปได้นะคะซึ่งตรงนี้ประชาชนต้องรู้เท่าทันนะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องถามว่าไอ้คำสัญญาที่ว่าจะให้นั้นเนี่ย ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
จะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่
อืม
ข้อที่สองงบประมาณนี้จะมาจากไหน
อืม ค่ะ
ข้อที่สามการใช้งบประมาณแบบนี้จะทำลาย วินัยทางการเงินการคลังของประเทศหรือไม่
ค่ะ
คืออย่าไปหลงไหล คำสัญญาว่าจะให้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นการมอมเมาก็ได้คือทำให้คนอยากได้ในสิ่งที่สัญญา
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่หลายอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นโดยอายุอานามของเธอโดยประสบการณ์การทำงานของเธอโดยกิริยาท่าทางของเธอในการพูดหาเสียงบนเวทีเนี่ย คนหลายๆคนเขาพินิจพิจารณาแล้วเขารับไม่ได้
อืม
มันแสดงถึงวุฒิภาวะที่แย่
ค่ะ
นะครับอ่า
ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการแลนสไลด์ถ้าเธอพูดว่า
อืม
เขาก็ยังคงคาดหวังที่จะแลนสไลด์อยู่ดี เพื่อที่จะไม่ต้องไปรวมอะไรกับใครยังไงทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
นะครับอ่า
ค่ะ
ทั้งนี้เพราะเหตุว่าอะไรเธอไม่แน่ใจหรอกว่าใครจะยอมรวมกับเธอ นะครับ
อื ม
ในการไปออกเอ่อสัมภาษณ์กับจอมขวัญเนี่ย
ค่ะ
เมื่อถามว่า จะรวม กับพรรคพลังประชารัฐไหม นะ
อืม
จะรวมกับรวมไทยสร้างชาติไหมเธอก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าหากแม้นว่าสองพรรคนั้นเนี่ย ไม่สนับสนุนประชาธิปไตยก็จะไม่รวม
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
คือดูเหมือนว่าเธอผูกขาดความเป็นประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
ถ้ารวมกับเธอเป็นประชาธิปไตยถ้าไม่รวมกับเธอ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอโดนถามต่อไปว่า แล้วพรรคภูมิใจไทยล่ะ
อ่า
เป็นประชาธิปไตยไหม
ค่ะ
ดูเหมือนเธอจะไว้ไมตรีกับพรรคภูมิใจไทย
อืมค่ะ
เธอจึงบอกว่าอันนี้รอดูคะแนนหลังเลือกตั้งก่อน เอ๊ะความเป็นประชาธิปไตยนี่ต้องรอดูคะแนนเหรอ
อืม <chuckles> ค่ะ
คือเป็นมันก็เป็นไม่เป็นก็คือไม่เป็น
อ่าใช่
จะเลือกตั้งได้มากหรือได้น้อยถ้าเป็นมันก็คือเป็นถ้าไม่เป็นก็คือไม่เป็นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคะแนนนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าเธอคงมีความหวัง ว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ย อาจจะมาร่วมกับเธอก็ได้
อืม ค่ะ
เออเธอจึงพูดเอาไว้ว่า ก็รอดูเลือกตั้งก่อนกันละกัน
อืมอืม
ว่าผลคะแนนออกมาอย่างไร นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เราทำให้เราคิดว่าอ๋อถ้ารวมด้วยก็เป็นประชาธิปไตยไม่รวมด้วยก็ไม่เป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ไว้ไมตรีกันที่ตรงนี้
ค่ะ อืม อืม
คือเวลานี้เนี่ยพี่คิดว่าสิ่งที่เขาหวั่นไหว ในเรื่องของแลนสไลด์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีหลายเรื่องหลายกรณีนะคะ
ค่ะอาจารย์ อืม
เรื่องที่หนึ่งนั้นก็คือเรื่องของจตุพร
อืม ที่ออกมาพูดค่ะ
คือการที่จตุพรออกมาพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนมาก
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าจตุพรนั้นพูดจริงจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็คิดว่าคำพูดของจตุพรน่าจะเป็นเรื่องจริง
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็ต้องตัดคะแนนของบ้างละนะคะ
อืม อืม
การที่ได้รู้ความใจดำอำมหิตการคิดถึงประโยชน์ของตนเอง
อืม
เขาจะเลิกชุมนุมไม่เลิกชุมนุมใครจะเป็นจะตายไม่สนใจแต่บอกว่าถ้าฉันยังไม่ได้อะไรยังเลิกไม่ได้อะไรทำนองแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะอืม
นะคะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีส่วน ข้อที่สองก็คือว่า เวลานี้มีเลือดไหลออกมากกว่าเลือดไหลเข้า
อืม อืมค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คือคนที่ออกไปจากพรรคเนี่ยมีเยอะกว่า คนที่เดินเข้ามา
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้ไอ้คะแนนที่พึงจะได้เนี่ยมันก็
อืมอืม
น่าจะหายไปบ้าง นะคะ
ค่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือว่า ต้องเรียกว่าแดงตาสว่างได้ไหมล่ะ
อื
นะคะ
ม
ก็คือหมายความว่าคนเสื้อแดง
กลับใจไหมคะ <chuckles> อืม
หลายคนเนี่ย
อืม
เขารู้เช่นเห็นชาติ ดังนั้นเขาเปลี่ยนใจเขาไม่เอาแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้คะแนนก็ต้องหายไปละ
อา
นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ข้อถัดไป ก็คือ จะบอกว่าผลงานของลุงตู่ที่เข้าตาประชาชนนั้นมีไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรสวัสดิการบัตร
อืม
อะไรล่ะประชารัฐหรือว่าในเรื่องของโครงการ
ค่ะ โครงการต่างๆอืมใช่
คนละครึ่งโครงการไปเที่ยวด้วยกันอะไรทำนองเหล่านี้นะคะรวมทั้งการคืนที่ดินทำกิน
ใช่ค่ะ อา
มันก็ต้องถูกใจกันบ้างละ
ค่ะ
เพราะตอนนี้คะแนนที่เขาไปศึกษามาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในภาคเหนือภาค อีสานภาคใต้ภาคกลางเนี่ย
อืม อืม
คะแนนลุงตู่ขึ้นมาแบบชนิดเรียกว่าผิดหูผิดตาเลยทีเดียว
อื
นะคะ
มค่ะ ค่ะ
พี่เคยพูดมาก่อนหน้านี้แล้วบอกว่า
ค่ะ
เวลาจะคาดคะเนเรื่องของผลการเลือกตั้งเนี่ยอย่าไปมองว่าการเมืองมันแน่นิ่ง
ค่ะ
นะคะ
อืม ค่ะ
การเมืองมันมีพลวัตของการเปลี่ยนแปลง
ใช่ ๆ ค่ะ
อ่าอย่างเช่นลุงตู่มาสมัครเนี่ย การที่ลุงตู่มาสมัครนี่มันก็เป็นหนึ่งของความเคลื่อนไหว
อืม ๆ มันเป็นความชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์
นะ ใช่อ่า
อืม
ลุงตู่ประกาศจะลงเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อของพรรค
อา อืม
เป็นเบอร์หนึ่งอ่ามันก็เป็นความเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม อืม
ลุงตู่ยอมรับว่าตัวเองจะเป็นแคนดิเดตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของเอ่อการเป็นรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติตรงนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว
อืมอืมค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คนหนุ่มคนสาว เข้ามาร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่โปรไฟล์ดีๆมันก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ อ๋อใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
ลุงตู่ลงพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ชุมพรไม่ว่าจะเป็นที่โคราชแล้วก็คงจะมีอีกหลายที่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับการขานรับเป็นอย่างดีผู้คนเนืองแน่น ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นพลวัตของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
อืม อืม
อ่า อย่างที่แรกเนี่ยมีการทำนายทายทักกันว่า รวมไทยสร้างชาติเนี่ยคงจะได้ไม่เกินห้าสิบ
ค่ะ
อาจารย์ไตรรงค์เนี่ยพูดเลยว่า ถ้าหากว่าเป็นสถานการณ์ก่อนหน้านี้ จะไม่เถียงเลยว่ารวมไทยสร้างชาติน่าจะได้สักห้าสิบ
ค่ะ
แต่บัดนี้จากพลวัตของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์ไตรรงค์ไม่เห็นด้วยละ
อืม ค่ะ
ว่ามันไม่ใช่ห้าสิบแน่นอน
อืม ค่ะ
มันจะต้องมากกว่านั้น
โอ
นี่โพ้ลล่าสุดไปสำรวจที่ภาคใต้มา ก็ปรากฏว่าคนที่คนอยากให้เป็นนายกมากที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นลุงตู่
ค่ะ
นะครับ
อืม อืม
ส่วนการจะเลือกพรรคใดเนี่ย นะครับที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย
ค่ะ
เราดูตัวเลขแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยจุดห้ากับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าจุดห้า สามอันดับเนี่ยถ้าในเชิงสถิติ ถือว่าไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติ
อืมอืม
แต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่อาจจะเกิดขึ้นโดยความบังเอิญซึ่งไม่ใช่เป็น สิ่งที่จะเป็นเช่นนั้นจริงๆดังนั้นเนี่ยยี่สิบสองมันก็อาจจะเป็นยี่สิบห้าหรืออาจจะลงมาสิบเก้าได้เช่นเดียวกับยี่สิบเอ็ด
ค่ะ อา ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดก็อาจจะขึ้นเป็นยี่สิบสามอาจจะลงมาสิบแปด่ได้
ค่ะ ใช ใช่
เพราะฉะนั้นสามอันดับแรก ก็คือ พรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่เขาจะเลือกกันเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญ
อื ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ว่าในเวลานี้เนี่ยความหวั่นไหวเรื่องแลนด์สไลด์เนี่ยมีอย่างแน่นอน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นจะต้องทำงานอย่างหนัก
ค่ะ
นี่วันนี้วันที่สิบสามแล้ว
สิบสามค่ะ
พรุ่งนี้สิบสี่นะครับ
ค่ะ
เขามีการวางกำหนดเอาไว้อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตราหนึ่งห้าสองที่ไม่มีการลงคะแนนเนี่ย
อา ใช่ค่ะ
จะเกิดขึ้นในวันที่สิบห้า สิบหก
ค่ะ
ก็มีคน ตีปลาหน้าใสเอาไว้ว่า
ค่ะ
อาจจะมีการล็อบบี้สสของรัฐบาล
อื
ในการที่ทำให้สภาล่มเพื่อที่จะได้ประชุมไม่ได้แล้วก็จะไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับอ่ะ
ม ค่ะ อืม อืมค่ะ
อันนี้ก็มองกันในแง่ร้ายว่าเป็นเช่นนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามองอีกทีหนึ่งในแง่บวกล่ะ ถามว่านายกรัฐมนตรีกลัวไหม
อืม
ในการที่จะโดนซักฟอก ถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมา
ค่ะ
ในสมัยก่อนๆหน้านั้น
ใช่ค่ะ
นายกไม่กลัวเพราะนายกสามารถตอบคำถามได้อย่างชัดเจน
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็นายกอาจจะมองว่าการได้ตอบคำถามของฝ่ายค้าน
ค่ะ
ที่ มีการอภิปรายมาเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะเป็นโอกาสของการได้ชี้แจงผลงาน
ได้ชี้แจง อืม
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหนี นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็มีคนถามว่าเออแล้วทำไมรวมไทยสร้างชาติขยับช้าจังเลย อันนี้คุณเอกนัฏเขาก็พูดบอกว่า
อืม
เพราะยังต้องอยู่รับผิดชอบในฐานะการเป็นสส ให้งานมันเดินหน้าไปได้เพราะว่ายังไม่หมดสมัยประชุม
อ๋อ อืม
ซึ่งสมัยประชุมนั้นจะหมดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ยี่สิบแปดมันต้องมีความเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ซึ่งเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะได้เป็นอิมแพคเนี่ยมันต้องเหมือนอย่างทางใต้อะ
อ่า
ทางใต้เนี่ยโอ้โหออกมาเจ็ดคน แล้วก็เอาให้ดูหน้าตาอือหือสสหลักของภาคใต้ทั้งนั้นเลยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์ที่เลขาธิการบอกว่าถ้าได้น้อยกว่าจำนวนเดิมที่เคยได้เนี่ยเขาจะไม่เล่นการเมืองไปตลอดชีวิต
โอ้
ก็สงสัยจะได้พักผ่อนซะจริงๆแล้ว เพราะว่าสสที่เป็นตัวเอทั้งหลายในภาคใต้ลาออกมาทีเดียวเจ็ดคนเนี่ยนะคะแล้วยังไม่รู้ว่า
<laughs> โอ้ค่ะ
หลังจากที่ มีการยุบสภาและไม่มีการปิดประชุมแล้วจะมาหรือเปล่าแน่ๆนะมาอีกหนึ่งคนแน่ๆเลย ก็คือรังสีมามาแน่
อ๋อค่ะ <laughs> ถึงกับไปถ่ายรูปกับป้ายมาแล้ว
นะคะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่า พลวัตของการเมืองยังคงมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
เวลาที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือวิเคราะห์อะไรอย่าไปยึดติดกับฉากทัศน์เดิมๆนะคะ
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ สวัสดีค่ะ